เมื่อกี้ผมก็ช่วยรับแผ่นละเหลือแผ่นสุดท้ายครับ
ว้า
อะไร
ยิงยังเนี่ย
เหลือแผ่นสุดท้ายครับ จบแล้ว ประมาณอีกสามหลอนนะผมเอ้ยสองหลอน
ยี่เขายิงแล้วเนี่ย
ครับกลับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทูเบดัมซิ่งครับต่อแต้มดัมซิ่งครับชูลูกชายแมคโครซิ่งครับ
พายไม่ตก
โอ้พี่นี่ผมได้เลือดเลยนี่ เขาทำตั้งนานไม่ได้เลือดรับแผ่นเมื่อกี้ได้เลือดเลยอู้
คนเลอะเทอะ
เอาไปยิงนะแต้มรออะไร
ว้า อีกแล้ว
ก็ใส่
ป้อแต่รีบยื่นสว่านตัวนี้ให้อย่างเร็วเลยเมื่อวาน
เดี๋ยวจับแผ่นกัน โอ้ขันว่ะ ขันไปครับ ช่วยกันช่วยกัน เมื่อวานนี้ไม่ได้มาช่วยครับเมื่อวานนี้ไปซื้อไปธุระ ติดทะโต ช่วยครับช่วยครับ ช่วยครับช่วยครับ เดินเหมือนเซียนเลย นี่พอดีครับ ยิงฮะ อ้าวกลับอ่ะกำเดี๋ยวกลับแผ่นก่อน ทุกใส่ว่าเราจะโดนวางธนูกันแหละลงต้องเปื้อนแน่นอน กลับแผ่นครับเมื่อกี้
โคตรกลัวความสูงเนาะ ขนาดมึงมาถึงครึ่งหนึ่งแล้วเมื่อวานอะขาผมสั่นเด็กๆเลย
โอ้กำ
ขนาดอยู่บนสังกะสีอะโคตรกลัวเนาะจะให้ทำไงเนาะ
คืออย่างนั้น นี่ต้องตัดแผ่นมาใส่ครับประมาณครึ่งนึง ด้านบนครับนี่ ร้อนที่สุด
โอ้
คือลองอย่างนั้น ฮะ
อะไร
อาการก็
ไปลงก่อน
โอ้ยรอก่อนแม่
ไปตัดกัน
ดูดิโอ้โหโคตรสูงอ่ะ
<laughs> พี่ตรงนั้นพี่ก็ต้อง เดี๋ยวค่อยยิงก็ได้ต้องเอาแผ่นลมไม่ใส่ ต้องได้ถอดนอดี
ไม่ถึงพี่มันห่าง
ไม่ถึง
ไม่ถึงเหรอ
อืม
ยิงฟางเอา
มาแล้วตีนุ่นตีนี่เขาว่า มาไม่ช่วยอะไรขึ้นมาทำไมห้าเมตรห้าสิบสิบหกนี่โอ้หวยออกงวดหน้าพี่น้อง สาม สองร้อนพอดีเนาะพี่เนาะ
นี่ตัดหนึ่งสองแล้วก็
ผ่ากลาง
ลงไงวะ
ไม่งั้นก็พี่เอาไม่ต้องตัดก็ได้
นั่งร้านแล้วเนาะพี่ชู
เอามามาทาบเลยมันจะลงลองรอนกันไหมวะเอาแผ่นใหญ่มาทาบ
ไม่มัน มันไม่ smooth หรอก
มันไม่ smooth อ่ะ
ตัดเลย
ตัดเลยมันก็ไม่ถึงดิพี่
พากันลงอะไรอย่างนั้นโต อุ้ยดูนุ้ย มันจะหักเลยพี่
โอ้รับได้เป็นตัน
โอ้สังกะสีนะ ลงนี้เราจะลงมาเนี่ย
เอาคอยดูพี่แต้มครับ
โอ้ เดี๋ยวทายวะ
ทำไม
โอ้ my god พระเจ้า
โอ้คือว่า
เย็บท่านถอยนะเนี่ยนี่
<laughs> มันถอยไปไม่ได้แล้วมันจะตกปูเลย
ไหนอะ
ลงลงพี่แต้มกลัวความสูงครับจะลงได้ไหมเอา ติดปัญหาต่อแต้มคนเดียวครับ
วัว วัว
เอาเอาพี่เอาดีๆดิ
ทำไงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งก่อน
ลงลำบากครับ
สนใจเลย
พี่หันไปจับนุ่นด้วยวะมันนุ่นมันใหญ่มันมาตรฐานดิถ้าพี่กลัว
ว้า
ลงมาวะทำแบบผมไปกี้นะ พี่เอาขามาตัวนึงขาข้างนึงอะมาเนี่ย คืบลงได้แขนให้มัน ตึงๆโน่ ผี อย่าทำเล่นวะ
มือ ผมไม่กล้าทำผมไม่ได้ทำแค่แค่นั้นอยู่ตรงกลางบ้าน
<laughs> ลีดี้
เออดีสุดแล้วเนี่ย
ทำแบบที่ผมลงไปแกพี่
ดูของพี่บอยนั่งร้านยังไปอีกได้เลย
พี่มันมิ่นแล้วมันอันตรายมันจะแตก พี่ทำแบบผมที่ผมลงไปแก
เดี๋ยว
อย่าคิดนานสิ
พากันลงไม่รอแล้ว
พูดทำพาพาลงกันไม่รอเมื่อกี้จะให้ลงก่อนพี่ก็ไม่ลง เร็ว งั้นพี่ก็อยู่บนนั้นนะถ้ากลัวเดี๋ยวข้าวเอาน้ำมาส่ง
อุ้ยเนี่ย
ทำไม่อ่ะพี่มายืนขาแบบผมไปเกี้หันหลังมาแล้วก็จวบลงถึงนั่งร้านพอดีเลย ฮะ
พี่จะพี่ไปไหนเนี่ย
ทำไมเออ
โอ้รอก่อนนะ
พี่ไปไหน
เอากระเป๋า
เหยียบให้มันตรงนะน้อย เวลาเดินน่ะ เหยียบให้มันตรงไอ้แปะมันน่ะ มันสั้นครับมันสั้น เออ มันสั้น ตะปูอ่ะ
ลงไม่ได้ต่อแต้ม
มันจะไปลงไหนนะ
พี่พี่เหล็กจะหักแล้ว พี่แต้ม เหล็กจะหักแล้วเดินมาเบาอ่ะ ต่อแต้มลงไม่ได้ครับทุกคน จานชูลงไปแล้วนุ่น ฮะ ลงแบบผมไปแกพี่ยืนแบบไปแกหันหลังอ่ะ เดี๋ยวปึ๊บลงมา พี่อย่าไปกลัวสิความสูงอ่ะกลัวทำไม เหยียบขาสองข้างเอามือเข้าไว้ก็ปึ๊บลงมาน่ะ
ไปไหนวะ
เอออย่างเงี้ย แจ๋ว ไม่เบี้ยวหรอกพี่นับ รับได้เป็นตันนู่น เอามือมือข้างหนึ่งจับเหี้ยจับข้างนี้ด้วย เออลงลงเร็วเร็วอึ๊บเร็ว <laughs> เออทำดีอ่ะโอ้โอ้จับหน่อยจนถึงนี่แล้ว <laughs> เหงื่อแตก เออเกือบลงไม่ได้อ่ะ
มันขึ้นแล้ว
ฮะ อ่ะคือว่าจังสิ
มันขึ้นแล้ว
ตัวคือสั่น
กลัวนะน้อง
ฮะ
กลัวนะ
กลัวทำไมตัว
แค่นั่งร้านยังกลัวเลยเนี่ย กลับมามา
พี่แต้มบอกว่าจะไม่ขึ้นแล้วพี่ พี่แต้มบอกว่าจะไม่ขึ้นแล้ว
เฮ้ยตัวตัว
โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ